ครับ SSI Film นะครับ อันนี้ test ระบบ mju zoom 115 นะครับ deluxe นะครับ Olympus ตัวนี้ใช้ถ่าน CR 123A นะครับ ใส่ถ่านปุ๊บ ก็พร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราจะ test ระบบพร้อมกับการใส่ฟิล์มนะครับ ครับ เปิดฝาหลังมา เอากับกลักฟิล์มเข้าไปนะครับ แล้วเลื่อนไปตรงนี้นิดนึงครับ แล้วก็ปิด ถ้าใส่ฟิล์มเข้านะครับ ตรงนี้จะขึ้นเลข1นะครับ ก็คือพร้อม คือเปิดมาโหมดแรกมันจะไม่มีอะไรขึ้นนะครับ มันก็คือ auto นะครับ ถ้าอยู่ในที่แสงไม่พอแฟลชก็จะติดเองให้อัตโนมัตินะครับ กด1ครั้ง เป็นกันตาแดงนะครับ มันจะเป็นแฟลชกระพริบนะครับ กดอีก ก็จะเป็นโหมดไม่ใช้แฟลชนะครับ อันนี้พอดีที่นี่ตรงนี้ที่ถ่ายวิดีโอมันมืดนะครับ ชัตเตอร์มันก็จะช้าหน่อยครับ แล้วก็เปิดแฟลชตลอด นะครับ อันนี้ซูมนะครับ ซูมจากระยะ 38 จนถึง 115 นะครับ แล้วก็อันนี้ ตั้งเวลานะครับ ปุ่มบนกดไว้1ครั้ง แล้วกดชัตเตอร์ คือโหมดตั้งเวลานะครับ
ที่ยายนัทบอกแบบลอกแล้วมันจะสวย หน้าสะอาด
นะครับ เดี๋ยวเราจะมา test จนฟิล์มหมดม้วนนะครับ แล้วก็จะมีโหมด pano นะครับ เลื่อนตรงนี้ขึ้น ภาพก็จะถูก crop เอาครับ แล้วก็ตรงนี้สามารถ ตั้งค่าวันที่ได้นะครับ ถ้าเราไม่ใช้เราก็ ไม่ต้องไปตั้งมันนะครับ
หน้าใสมากทุกคน
เดี๋ยวจะ test จนกว่าฟิล์มจะหมดม้วนนะครับ
เพราะว่าช่วงนี้เป็นคนแพ้ฝุ่นนะ แต่ก็รู้สึกว่าหน้าแห้งมาก หน้ามันแบบได้รับการกินยา แล้ว
แต่ต้องบอกว่าพี่นุ่นเป็นคนแรกเลยนะที่ได้มานอนบ้านเราเพื่อนที่เหลือไม่เคยขึ้นมานอน
จริงเหรอ
จริงแม่ไม่ได้มานอนที่แม่ไม่ได้มานอน แต่ว่าเป็นการแลกกันว่าบ้านพี่นุ่นใหญ่สุดก็ได้ไปนอนที่คนแรก
ได้มาเลย
แต่ว่าในคอนเทนต์ไปลอง นอนกับผัวเพื่อนเฉยๆ เสียงได้แบบ ใครที่บอกว่าชอบเห็นนายกับอยู่ด้วยกันบ่อยๆ ชีวิตนี้
ครับฟิล์มนี้มีประมาณ 27 รูป
เทศกาลคนล่า
ประมาณ 25 รูปนะครับ ในกลักเขียนไว้ประมาณ 24 รูป ถ้าเราใส่ฟิล์มไม่ยัดเข้าไปลึกก็จะได้เยอะกว่า 24 รูปนะครับ
เอางี้ถ้าครบ 20,000 ไลค์ให้พี่ออกหัว5คนล่าง
นะครับ เราก็พอเครื่องหยุดกรอแล้วเราก็เปิดฝาหลัง นะครับ แล้วก็เอาฟิล์มไปล้างนะครับ
คือเนื่องจากปีใหม่แล้วนะคะนะรู้สึกว่าเฮ้ยแม่อยากจะจัดบ้านจัดห้องใหม่แต่ว่ามุมแรก